กรณีซีเกมนะครับไล่เรียงกันเลยเนี่ย คนบางคนเขาก็บอกว่าโอ้ยรัฐบาลอนุทินเพิ่งเข้ามาจะไปปรับเปลี่ยนอะไรได้ผมยกตัวอย่าง MotoGP ครับเพิ่งเข้ามาแท้ๆ แต่ไปหางบได้ถึง 4,000 ล้านในการสนับสนุน นั่นหมายความว่าถ้าคุณตามข่าวจริงๆคุณจะพบว่ามันมีการเปลี่ยนแปลงคณะทำงาน แล้วก็มีการออกมาพูดออกมาพูดออกมาโพสต์กันหมดแล้วว่าเฮ้ยงานที่ออกแบบไว้แต่แรกเป็นยังไงแล้วสิ่งที่มันเห็นได้ชัดคือเข้ามาก็เปลี่ยนตัวมาสคอตที่เขาอุตส่าห์ดีไซน์เป็นเครื่องจักสานแล้วชื่อก็เป็นแต่ละวัน ดีไซน์ไว้อย่างดีมาเปลี่ยนเป็นสีธงชาติหมดมีแบบตัวเดียว คือลด cost ลดทุกอย่าง อัตลักษณ์ต่างๆคอนเซปต์แนวคิดต่างๆคุณทำลายทิ้งหมด นี่ครับนี่คือสิ่งที่เกิดขึ้นจากรัฐบาลอนุทิน แล้วผมไม่ได้มานั่งโทษส้มหรือใครที่เลือกอนุทินด้วยเพราะว่าไอ้เรื่องนี้มันก็อยู่ beyond การตัดสินใจของพรรคส้มอันนี้ผมก็ต้องพูดแบบเป็น เหตุผลนะ แต่คือเนี่ยคือคุณ ขาดความรอบคอบในการเลือกอนุทินเพราะคนอย่างอนุทินทำอะไรก็ได้ เพื่อผลประโยชน์ตัวเองนี่คือสิ่งที่เกิดขึ้น คุณอาจจะมองว่าเนี่ยอนุทินคือทางเลือกที่ดีกว่าเพื่อไทยก็ไม่เป็นไรแต่นี่คือสิ่งที่ยืนยันให้เห็นแล้วว่าการที่คุณยกมือเลือกอนุทินมามันสร้างความเสียหายกับประเทศทั้งเรื่องน้ำท่วมเรื่องซีเกมความอับอายนี้ขนาดไหน นะครับ